อากาศยานที่ได้ชื่อว่าเร็วที่สุดลำหนึ่งในสงครามโลก อากาศยานที่พลิกชะตากรรมสงครามเวหาเหนือยุโรปได้สำเร็จ อากาศยานที่มอบความปราชัยจริงครั้งแรกให้กับเยอรมัน และนี่ก็เป็นเรื่องราวของสุดยอดเครื่องบินขับไล่ตลอดกาลของสหราชอาณาจักร เครื่องบินขับไล่ Supermarine Spitfire Supermarine Spitfire เป็นเครื่องบินขับไล่ของอังกฤษที่ใช้งานโดยกองทัพอากาศอังกฤษและประเทศสัมพันธมิตรในสงครามโลกครั้งที่สอง กำเนิด Spitfire ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด กระทรวงการบินได้ออกข้อกำหนด เอฟ เจ็ดทับสามสิบ โดยเรียกร้องให้มีเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่ที่มีความเร็ว สองร้อยห้าสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง อาร์ เจ มิเชลจึงออกแบบ Supermarine Type สองร้อยยี่สิบสี่ เพื่อเติมเต็มบทบาทนี้ สองร้อยยี่สิบสี่ เป็นเครื่องบิน monoplane แบบ Open Cockpit ที่มี gull wing ขนาดใหญ่ ซึ่งขับเคลื่อนด้วยกำลัง หกร้อย แรงม้า โดยเครื่องยนต์ Rolls-Royce Goshawk ที่ระบายความร้อนด้วยการระเหย สองร้อยยี่สิบสี่ ทำการบินครั้งแรกในเดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ จากเครื่องบิน เจ็ด แบบที่เสนอให้กับข้อกำหนด เอฟ เจ็ดทับสามสิบ เครื่องบินปีก สอง ชั้น Gloster Gladiator ได้รับการยอมรับให้เข้าประจำการ Supermarine Type สองร้อยยี่สิบสี่ สร้างความผิดหวังครั้งใหญ่ให้กับมิเชลและทีมออกแบบของเขา ซึ่งต่อมาพวกเขาเริ่มออกแบบเครื่องบินซีรีส์ใหม่ โดยใช้ประสบการณ์จากเครื่องบินทะเลในการแข่งขัน Schneider Trophy ซึ่งสิ่งเหล่านี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นสิ่งที่นำไปสู่ Type สามร้อย โดยมีโครงส่วนล่างที่หดได้และปีกที่มีขนาดลดลง หก ฟุต การออกแบบนี้ถูกส่งไปยังกระทรวงการบินในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ แต่ยังไม่ได้รับการยอมรับ จากนั้นมันก็ได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงต่างๆมากมาย เช่นห้องนักบินแบบปิด เครื่องช่วยหายใจสำหรับนักบิน ปีกที่เล็กและบางลง และเครื่องยนต์ Rolls-Royce วี สิบสอง ที่พัฒนาขึ้นใหม่และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งต่อมาเครื่องยนต์ดังกล่าวก็ได้ตั้งชื่อว่าเมอร์ลิน ในเดือนพฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ มิเชลได้รับการสนับสนุนจากวิกเกอร์ส อาร์มสตรอง ซึ่งเป็นเจ้าของซูเปอร์มารีน ได้เริ่มการออกแบบโดยละเอียดเกี่ยวกับ Type สามร้อย เวอร์ชันปรับปรุงใหม่นี้ เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อย สามสิบสี่ กระทรวงการบินได้ออกสัญญาใหม่โดยให้เงิน หนึ่งหมื่น ปอนด์สำหรับการสร้าง Type สามร้อย ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ของมิเชล การออกแบบเมื่อวันที่ สาม มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า พวกเขาได้ทำสัญญาอย่างเป็นทางการด้วยข้อกำหนด เอฟ สิบ ทับ สามสิบห้า ซึ่งเป็นข้อกำหนดใหม่ ในเดือนเมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า อาวุธยุทโธปกรณ์ถูกเปลี่ยนจากปืนกลวิกเกอร์ เจ็ดจุดเจ็ด มิลลิเมตร สอง กระบอกในแต่ละปีก ให้เป็นปืนกลบราวนิง สี่ กระบอก เจ็ดจุดเจ็ด มิลลิเมตร ตามคำแนะนำของหัวหน้าฝูงบิน ลาฟ ซอรี่ ที่กระทรวงการบิน เมื่อวันที่ ห้า มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก เครื่องบินต้นแบบ เค ห้าศูนย์ห้าสี่ ติดตั้งใบพัดแบบพีชเพื่อเพิ่มกำลังในการขึ้นบินซึ่งต้นแบบใหม่นี้ขึ้นบินครั้งแรกจากสนามบินอีสลีโดยโจเซฟ ซัมเมอร์ หัวหน้านักบินทดสอบของวิกเกอร์ ซึ่งเขากล่าวหลังจากนำเครื่องลงจอดว่าไม่ต้องทำอะไรแล้ว เครื่อง เค ห้าศูนย์ห้าสี่ พอดีกับใบพัดใหม่ และซัมเมอร์ขึ้นบินอีกครั้งเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ระหว่างเที่ยวบินนี้โครงส่วนล่างถูกดึงกลับเป็นครั้งแรกหลังจากการบินเที่ยวที่ สี่ เครื่องยนต์ใหม่ได้รับการติดตั้ง และซัมเมอร์ก็ออกจากการทดสอบ โดยบินไปให้ผู้ช่วยของเขา เจฟฟรีย์ ควิล และจอช พิคเคอริง ในไม่ช้าพวกเขาก็พบว่า Spitfire เป็นเครื่องบินที่ดีมาก แต่ไม่ถึงกับสมบูรณ์แบบ หางเสือมีความไวสูง และความเร็วสูงสุด สามร้อยสามสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง ซึ่งเร็วกว่าเครื่องเฮอริเคนที่ขับเคลื่อนโดยเครื่องยนต์เมอรินรุ่นใหม่ของซิดนีย์แคมป์เพียงเล็กน้อย ใบพัดไม้สองใบแบบใหม่และรูปร่างที่ดีขึ้นทำให้ Spitfire ทำความเร็วได้ถึง สามร้อยสี่สิบแปด ไมล์ต่อชั่วโมง ในการบินในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม เมื่อซัมเมอร์บิน เค ห้าศูนย์ห้าสี่ ไปยังกองทัพอากาศอังกฤษ มาเธอร์แชมฮีสและส่งมอบเครื่องบินให้กับหัวหน้าฝูงบิน แอนเดอร์สัน ที่สถานประกอบการทดลองเครื่องบินและยุทโธปกรณ์ หรือ เอ แอนด์ เอ อี อี เรืออากาศเอก ฮัมฟรีย์ เอ็ดเวิร์ด โจนส์ ได้รับคำสั่งให้บินเครื่องบิน แล้วรายงานไปยังกระทรวงการบินเมื่อลงจอด รายงานของเอ็ดเวิร์ด โจนส์เป็นผลเชิงบวกอย่างมากคำขอเดียวของเขาคือให้ติดตั้งเครื่องบอกตำแหน่งช่วงล่าง และหนึ่งสัปดาห์ต่อมาเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก กระทรวงการบินได้สั่งซื้อ Spitfire จำนวน สามร้อยสิบ ลำ ก่อนที่ เอ แอนด์ เอ อี อี จะออกรายงานอย่างเป็นทางการ ประชาชนชาวอังกฤษได้เห็นเครื่องบินขับไล่ Spitfire เป็นครั้งแรกที่การแสดงทางอากาศของกองทัพอากาศเฮนดอน เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ซึ่งการผลิตของ Spitfire ควรจะเริ่มต้นในทันที แต่มีปัญหาหลายอย่าง ในเดือนกุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้า ร้อยสามสิบหก ผู้อำนวยการวิกเกอร์อาร์มสตรอง เซอร์โรเบิร์ต แมคครีน ได้รับประกันการผลิตเครื่องบิน ห้า ลำต่อสัปดาห์ โดยเริ่มใน สิบห้า เดือนหลังจากสั่งซื้อ ซึ่งกระทรวงการบินได้สั่งซื้อเครื่องบิน สามร้อยสิบ ลำ เป็นมูลค่า หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ การผลิต Spitfire เต็มรูปแบบเริ่มต้นที่โรงงานซูเปอร์มารีนในวูสตัน แต่คำสั่งซื้อนี้ไม่สามารถดำเนินการให้เสร็จภายใน สิบห้า เดือนที่สัญญาไว้ ซูเปอร์มารีนเป็นบริษัทเล็กๆ ที่ยุ่งอยู่กับการสร้างเรือบินวอลลัสและสแตนแลร์รวมถึงบริษัทวิกเกอร์ก็กำลังยุ่งอยู่กับการสร้างเครื่องบินทิ้งระเบิดเวลลิงตัน วิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นคือการจ้างงานจากภายนอก ซึ่งผู้รับเหมาภายนอกควรจะมีส่วนร่วมในการผลิตส่วนประกอบที่สำคัญหลายอย่างของ Spitfire โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของปีก แต่วิกเกอร์อาร์มสตรองไม่เต็มใจที่จะเห็น Spitfire ของพวกเขาถูกผลิตจากภายนอก สืบเนื่องจากความล่าช้าในการผลิต กระทรวงการบินจึงเสนอแผนให้หยุดการผลิตหลังจากคำสั่งซื้อ สามร้อยสิบ ลำ แต่ฝ่ายบริหารของซูเปอร์มารีนและวิกเกอร์สามารถโน้มน้าวกระทรวงการบิน โดยพวกเขาบอกว่าปัญหาในการผลิตนั้นสามารถแก้ไขได้ และหลังจากนั้นก็มีคำสั่งซื้อเพิ่มเติมอีก สองร้อย ลำ ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมปี พันเก้าร้อยสามสิบแปด เข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สอง เครื่องบินขับไล่ Spitfire ยังคงมีบทบาทที่หลากหลายมากขึ้นเรื่อยๆ ตลอดช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ตัวอย่างเช่น เครื่องบิน Spitfire กลายเป็นเครื่องบินลาดตระเวนภาพถ่ายความเร็วสูงลำแรก ที่ดำเนินการโดยกองทัพอากาศ และในบางครั้งพวกมันก็บินโดยปราศจากอาวุธ โดยพวกมันบินในระดับความสูงที่สูง ปานกลางและต่ำโดยมักจะเคลื่อนตัวไปไกลในดินแดนของศัตรู เพื่อสังเกตการฝ่ายอักษะอย่างใกล้ชิด และให้ข้อมูลข่าวกรองต่อเนื่องตลอดช่วงสงคราม ต่อมาในปี พันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด และปี พันเก้าร้อยสี่สิบสอง พี อาร์ ยู Spitfire ได้ให้ภาพถ่ายแรกของระบบเรดาร์ เฟรยา แอนด์วูสเบิร์ก ของนาซีเยอรมัน ต่อมาในปี พันเก้าร้อยสี่สิบสาม พี อาร์ ยู Spitfire ยังได้ช่วยยืนยันว่าเยอรมันกำลังสร้างจรวด วี หนึ่ง และ วี สอง โดยถ่ายภาพที่พีเนมอนเดอร์ในทะเลบอลติก ชายฝั่งของประเทศเยอรมนี ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน Spitfire โจมตีมอลตาอย่างหนัก โดยสู้กับกองทัพอากาศอิตาลี และกองทัพอากาศของนาซีเยอรมัน เมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม ปี พันเก้าร้อยสี่สิบสอง เครื่องบิน Spitfire Mark ห้า จำนวน สิบห้า ลำ ที่บรรทุกถังเชื้อเพลิง ขนาด เก้าสิบ แกลลอนไว้ใต้ท้อง ได้บินออกจากเรือบรรทุกเครื่องบิน เอช เอ็ม เอส Eagle นอกชายฝั่งแอลจีเรียไปยังมอลตา ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกที่เห็นพวกมันปฏิบัติการนอกสหราชอาณาจักร และต่อมาตั้งแต่ช่วงต้นปี พันเก้ ก้าร้อยสี่สิบสาม พวกมันก็ได้ช่วยปูทางให้ฝ่ายสัมพันธมิตรรุกรานซิซิลีและแผ่นดินใหญ่ของอิตาลีได้สำเร็จ เครื่องบินขับไล่ spitfire ยังได้ปฏิบัติการบนแนวรบตะวันออกกับกองทัพอากาศโซเวียต โดยอังกฤษส่งมอบเครื่องบินขับไล่ spitfire ให้กับโซเวียตครั้งแรกเมื่อต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม โดยเครื่องบินชุดแรกจำนวน สามสิบห้า ลำถูกจัดส่งทางทะเลไปยังเมืองบาสลาประเทศอิรัก และต่อมาเครื่องบินอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ลำเพื่อใช้เป็นอะไหล่ก็ตามมาในเดือนมีนาคมของปีเดียวกัน นอกจากนี้เครื่องบินขับไล่ spitfire ยังได้ปฏิบัติการในสมรภูมิแปซิฟิก และนั่นจึงถือเป็นการเผชิญหน้าของสองเครื่องบินขับไล่ที่ดีที่สุดแห่งยุค โดย spitfire ต้องเผชิญหน้ากับมิตซูบิชิ เอ หก เอ็ม Zero ของญี่ปุ่นที่ครองน่านฟ้าในขณะนั้น ถึงแม้ว่าเครื่องซีโร่จะไม่เร็วเท่า spitfire แต่เครื่องซีโร่ของญี่ปุ่นนั้นสามารถบินขึ้นไปได้ในมุมที่สูงชันมาก และสามารถอยู่ในอากาศได้นานถึง สาม เท่า เพื่อตอบโต้การคุกคามจากซีโร่ นักบิน spitfire ได้ใช้ความเร็วที่เร็วขึ้น และในเวลาต่อมาฝ่ายสัมพันธมิตรได้ตอกย้ำความเหนือกว่าทางอากาศ เมื่อรุ่น Mark แปดของ spitfire ปรากฏตัวขึ้น และแทนที่ Mark ห้ารุ่นก่อนหน้า โดยในการเผชิญหน้าที่น่าจดจำครั้งหนึ่ง เมื่อนักบินของ spitfire อาลัน เพิร์ธในการต่อสู้ที่นิวซีแลนด์ เขาได้ต่อสู้เพียงลำพังกับเครื่องบินญี่ปุ่นมากถึง ยี่สิบสี่ ลำ ที่กำลังโจมตีลานบินบรอดเวย์ เครื่องบินขับไล่ spitfire และเครื่องบินขับไล่อื่นๆ ยังได้รับการจัดสรรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่มันก็มีเพียงไม่กี่แห่งเมื่อเทียบกับยุโรป ซึ่งทำให้ญี่ปุ่นสามารถบรรลุความเหนือกว่าทางอากาศได้อย่างง่ายดายภายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เครื่องบินขับไล่ spitfire ที่ใช้โดยกองทัพอากาศออสเตรเลีย พวกมันได้ปกป้องเมืองท่าดาวินจากการโจมตีทางอากาศโดยกองทัพอากาศของญี่ปุ่น ซึ่งพวกมันได้ประสบความสูญเสียอย่างหนักเนื่องจากความจุเชื้อเพลิงที่จำกัด และเครื่องบิน spitfire Mark แปดยังได้มีส่วนร่วมในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเพื่อพยายามทำลายการบุกของญี่ปุ่น และในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เครื่องบิน spitfire ได้ถูกใช้โดยกองทัพอากาศสหรัฐในกลุ่มไฟเตอร์ที่สี่ จนกระทั่งถูกแทนที่ด้วยเครื่องบิน พี สี่สิบเจ็ด Thunderbolt ในเดือนมีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เครื่องบินขับไล่ spitfire สู่มรดกทางประวัติศาสตร์ เครื่องบินขับไล่ spitfire ที่เก่าแก่ที่สุดที่ยังคงเหลืออยู่ คือรุ่น Mark หนึ่ง หมายเลข serial เค เก้าเก้าสี่สอง ซึ่งมันถูกเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศคอสฟอร์ดในชาร์ปเชอร์ เครื่องบินลำนี้เป็นเครื่องบินลำที่ หนึ่งร้อยห้า ห้าสิบห้า สร้างขึ้นและบินครั้งแรกในเดือนเมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า โดยบินในปฏิบัติการกับกองทัพอากาศหมายเลข เจ็ดสิบสอง จนถึงเดือนมิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เมื่อมันได้รับความเสียหายจากการลงจอด หลังจากการซ่อมแซม มันถูกใช้สำหรับการฝึกอบรม จนถึงเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เมื่อมันกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบทหารผ่านศึกแห่งสหราชอาณาจักรที่ได้รับการจัดสรรให้กับสาขาประวัติศาสตร์ทางอากาศ เพื่อการอนุรักษ์ในพิพิธภัณฑ์ในอนาคต ในขณะนี้ยังมีเครื่องบิน Spitfire ถึง ห้าสิบสี่ ลำ และซีไฟอีกจำนวนหนึ่งที่ยังสามารถใช้งานได้ อยู่ในพิพิธภัณฑ์ทางอากาศหลายแห่ง ตัวอย่างเช่น พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ และอุตสาหกรรมของชิคาโก ได้จับคู่ Spitfire กับเครื่องบินสตูก้าของเยอรมัน เครื่องบินขับไล่ Spitfire ที่ได้รับการบูรณะให้เหมือนเดิมมากที่สุดในโลก ได้รับการดูแลที่ Fantasy of Flight ในโพกซิตี้ รัฐฟลอริดา ในช่วงระยะเวลา หก ปี ในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เครื่องบินลำนี้ได้รับการบูรณะอย่างช้าๆ โดย Personal Plane Service ในประเทศอังกฤษ ซึ่งได้รับการยืนยันว่าเครื่องบินลำนี้ได้รับการบูรณะให้ใกล้เคียงกับสภาพเดิมมากที่สุด มีการติดตั้งปืนกลและปืนใหญ่ และวิทยุที่สามารถใช้งานได้จริงทั้งหมด และนี่ก็เป็นการปิดฉากตำนานเครื่องบินขับไล่แห่งความภาคภูมิใจของสหราชอาณาจักร ขอขอบคุณข้อมูลและรูปภาพจากเว็บไซต์วิกิพีเดีย หากคุณผู้ชมชอบคลิปเรื่องราวของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ ถ้ามีข้อมูลใดผิดพลาดไป ทางช่อง Warzone ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หากคุณชอบประวัติศาสตร์เหมือนกัน เราคือเพื่อนกันครับ คลิปหน้าอยากฟังเรื่องราวอะไร อย่าลืมกดติดตามและคอมเมนต์บอกเราไว้ได้เลย